วันนี้สอบถามบริการด้านใดคะ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าโทษนะครับอันนี้เป็นเจ้าหน้าที่ของ ของของของบริษัทดวงดีหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ค่ะ หมายเลขที่ติดต่อเข้ามาเป็นบริษัท Big Fun Entertainment ค่ะ ให้บริการเกี่ยวกับยกเลิกข้อความที่มีค่าบริการค่ะ
อ๋อยกเลิกอ๋อยกเลิกข้อความใช่ไหมครับ
วัน ใช่ค่ะ วันนี้ติดต่อเข้ามาแจ้งขอยกเลิกข้อความด้วยหรือเปล่าคะ
อ่าใช่ครับคือเมื่อเมื่อสักครู่นี้ผมกดดอกจันหนึ่งสามเจ็ดไปแล้วนะครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตตรวจสอบเบื้องต้นให้นะคะ เป็นเบอร์ที่โทรเข้ามาเลยถูกต้องนะคะ
ครับใช่ครับ
ปัจจุบันหมายเลขนี้ใช้เครือข่ายมือถือใดอยู่คะ
อ่า True ครับ
ขอบพระคุณสำหรับข้อมูลค่ะ จากการตรวจสอบแล้วหมายเลขของคุณผู้ชายค่ะ มี SMS Content อยู่หนึ่งบริการ ปัจจุบันยังไม่ได้ยกเลิกบริการค่ะ โดยปกติแล้วกดผ่านดอกจันหนึ่งสามเจ็ดดำเนินการให้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รายการนี้ให้กดยกเลิกออกเลยถูกต้องใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวบริการนี้ค่ะดำเนินการยกเลิกออกให้เรียบร้อย มีผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ต้องเป็นกังวลใจได้เลยนะคะ
อ่าครับเออโทษนะครับบริษัทที่ผมที่ผมกำลังคุยอยู่ด้วยนี้เป็นบริษัทบริการคอนเทนต์แบบนี้หรือเปล่าครับ
ค่ะ ยกเลิกคอนเทนต์ดาวน์โหลดค่ะ เราทำรายการเป็นการยกเลิกอย่างเดียวค่ะ
ยกเลิก
สำหรับตัวช่อง ใช่ค่ะ
อ๋อ
ตัวช่องทางการใช้งานของรายการนี้ค่ะ ช่องทางเป็นแบนเนอร์นะคะ เกิดจากการที่ใช้อินเทอร์เน็ตของเบอร์นี้ ผ่านการกดลิงก์หรือใช้งานผ่านออนไลน์เว็บไซต์ที่มีค่าบริการนะคะ
ครับคือปัญหาเนี้ยนะครับอันนี้ผมผมผมขอพูดยาวหน่อยหนึ่ง ปัญหาเนี้ยมันเกิดขึ้นมานานแล้ว พวก SMS กินเงินแบบเนี้ย เอ่อเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดตั้งแต่เมื่อเช้าผมก็เข้าไปในเว็บดูข่าวสารทั่วไปอย่างเช่นเว็บสนุก ดอท คอม อะไรพวกเนี้ยครับ
ค่ะ
คือ ที่ผมกดไปเนี่ยอาจจะไปโดนแบนเนอร์บางตัวหรือไปโดนโฆษณาบางตัว ซึ่งมันไม่มีการให้ยืนยันว่าจะตกลงรับข้อความพวก
ค่ะ
SMS ดูดวงโฮโลพวกอะไรพวกนี้ คือไม่มีให้ให้ยืนยันว่าจะยอมรับหรือไม่
ค่ะ
เพียงแค่เอามือไปแตะหรือไปพลาดโดนโฆษณาเพียงครั้งเดียวก็เสียค่าบริการแล้วมีค่าเท่ากับสมัครบริการแล้ว
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
แบบแบบเนี้ยปัญหาแบบเนี้ยมันมันเรื้อรังมาหลายปีมากคือผมบอกตรงว่าผมเบื่อมากครับ
ค่ะ เดี๋ยวตัวรายการนี้เราดำเนินการบล็อกตัวบริการให้ค่ะ
ครับ
ดำเนินการให้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ต้องเป็นกังวลใจได้เลยนะคะ
ครับคือคือไม่กังวลใจครับแต่ว่ามันน่ารำคาญมากอันนี้คือไม่อันนี้ผมผมก็ผมจะชี้แจงประเด็นนี้ให้ฟังเฉยๆว่าเพียงแค่เราเข้าไปในเว็บหลายๆเว็บเนี่ยเพื่อจะดูข่าวสารทั่วไปแต่มือพลาดไปโดนแบนเนอร์หรือ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะไม่โดนคือโฆษณาทุกอย่างในเว็บเนี่ยผมกดปิดกดปิดทุกอย่างอะไม่เคยบอกรับโฆษณาหรือไม่เคยอะไรเลยโฆษณาทุกอย่างผมกดปิดแต่ก็ยังติดเชื้อจนได้ผมขอใช้คำว่าติดเชื้อก็แล้วกันนะคือมันง่ายมากๆนะที่ผู้ใช้งานจะพลาดโดนสิ่งเหล่านี้แล้วบางคนเนี่ยนะครับโดนไปเนี่ยคนที่ใช้งานลักษณะเป็นแพ็กเกจรายเดือนเนี่ยโดนกันสี่ห้าร้อยบาทต่อเดือนเยอะแยะไปโดยที่พวกเขาไม่ได้จงใจจะสมัครเลยนะครับ
ได้ค่ะ
ครับครับโอเคครับผมผมขอขอเรียนให้ทราบเท่านี้แหละว่าว่าปัจจุบันเนี่ยผู้ใช้งานเนี่ยเดือดร้อนจากไอ้พวกบริการที่เห็นแก่ได้เห็นแก่ตัวพวกเนี้ยเยอะมากเลยครับท่านครับ
ได้ค่ะ ค่ะ ตัวนี้เราดำเนินการบล็อกตัวบริการออกให้เรียบร้อยค่ะ ไม่ต้องเป็นกังวลใจได้เลย เบื้องต้นต้องขออภัยในความไม่สะดวกอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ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 ขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้ข้อมูลเรียบร้อยนะคะ
ครับครับ
ขอบคุณที่ใช้บริการ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับครับครับ